สวัสดีครับอยู่ช่องโอเล่เอ็มสองครับช่วงนี้วันสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทย สงกรานต์พวกเราก็ไม่ได้หยุดครับทำงานปกติเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาไซต์งานพี่จอนนี่เหมือนเดิม มากับโต้งขาล็อกโต้ง สวัสดี FC หน่อย
ครับผม สวัสดีครับ FC โอเล่มีสองครับ สวัสดีนะครับ วันสงกรานต์
ครับ
วันปีใหม่ไทยครับขอให้
สงกรานต์เรา
ทุกคนมีความสุขนะครับผม พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ครับ
วันนี้เรามาไซต์งานพี่จอนนี่ครับมากัน
อือฮึ
เราเฮ้ยใครว่ามาที่มาสมัครงานตอนนั้นกับพี่จอนนี่
ตำแหน่ง
คนสวน ยังไม่น่ะ
คนสวน
คนสวนน่ะ ชื่ออะไรนะ เขาอยู่นี่ไหม ไซต์งานนี่ใช่ไหม
พี่เก่งแม่ฮ่องสอนอ่ะ
แม่ฮ่องสอนที่มาจากแม่ฮ่องสอนครับมาจากปายครับแม่ฮ่องสอนสมัครมา เป็นคนสวนเนาะ
ใช่
เจอเขายังไม่ค่อยเจอเนาะ อยู่ปะเนี่ย
ถ้าเราไม่มาไซต์นี้ก็ไม่เจอเขา
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปคุยกันเนาะไปดูกันดีกว่าเนาะ
ใช่
ว่า เก่งคนสวนมาจากปายที่ว่าสมัครมาเป็นคนสวนรดน้ำต้นไม้ทำอะไรเนี่ยแหละอยู่ไหม
อ่าฮะ ครับ
ยังไงกินนอนยังไงที่นี่เนาะ
ครับผม
หลายคนอาจจะได้รู้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันดีกว่าเนาะไปคุยกัน
ครับ
ไปเจาะลึกไหมล้วงลึกไหมว่านอนเป็นไง
เอามันทุกเรื่องราวเลย
เป็นยังไงอยู่กี่วันแล้ว
ครับผม
นอนได้ไหม
ครับ
อะไรยังไงกินข้าวยังไงเนาะไปคุยกัน
ฮะ
ไปเลยไหมล่ะ
ไปเลย
จัดไปอย่าให้เสียเนาะ
3 2 1 go ตามหาเขา
ไปตามกันหน่อย อยู่ไหนอยู่นู่นบ่แทงน้ำมะ
ใช่ น่าจะ
เก่ง
พี่เก่ง เฮ้ย
ฮะไหน
อ้าว
เอา นู่นเองมาแล้ว สวัสดีครับ
ครับผมงั้น
โอ้ย
เราเข้ามาใกล้ๆมาคุยกันใกล้ๆ
ฝนตกมานั่งคุยกัน นี่ใช่ไหมเก่งครับเนี่ย
ครับผมฝนจะเริ่มตกแล้วครับ
โอ้ ฝนตกเลย เอาโต๊ะมานั่งคุยหน่อยดิมา
เรานั่งตรงไหนดีนั่งนู่นเนาะ
สวัสดีครับคุณเก่งเนาะ ครับผมเก่ง โอ้ย สวัสดีนะครับสวัสดีช่องผมช่องแรกนะเนี่ยที่ถ่ายเนาะจากช่องพี่โจนี่พี่โจนี่ถ่ายแล้ว ผมก็เพิ่ง มาถ่ายกัน โอ้ โต๊ะถือหน่อย เป็นยังไงมาไงครับเก่ง เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอครับ
อยู่ไปกี่คืนแล้วมากี่วันแล้ว
อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ประมาณอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับผม
เป็นไงโอเคไหม
โอเคครับผม
อยู่ดีไหม
ครับสบายดีครับ
สบายดีเนาะ
ครับ
อาหารการกิน
ก็ทำเองบ้างซื้อบ้างครับ
อยู่จัดเป๊กนึงไม่อะไร
อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนกับใครมาเอาน้อง
คนสวนอีกคนนะครับ
คนสวนอีกคนเหรอเนี่ย
คนสวน
อีกคนเหรอคนสวนเนี่ย
เอ้า
สัมภาษณ์กับเขาเมื่อกี้นี่
เอ้า
ยาย่า
จ๋า
ใครเนี่ย
เอายาย่าไง
แนะ
เอานี่ถ่ายแล้วเหรอนี่
พี่
นำตัวเองหน่อยใครใครแล้ว
เอานี่ถ่ายแล้วเหรอ เอาเหรอเอาสวัสดีครับ เอาดูยังไม่ถ่าย
ใครแล้วแนะนำตัวเองเหรอใครเนี่ยแนะนำตัวเองหน่อยยาย่า
ยาย่าก็มารถคันเดียวกันกับเราเนี่ย
ยาย่าครับ
เอ้าจริงดิ
ยาย่า
ยาย่าโยโย่ยังไง
ตอนนี้โยกไม่ค่อยออก
ฮะ
โยกไม่ออก
เอาขอโยโย่ดิ
ยา
ย่าโยโย่อะไรเนี่ย
มันไม่ออกโยกไม่ออกอารมณ์มันโยกอารมณ์ไม่ถึง
อารมณ์ไม่มา
อารมณ์ยังไม่มายังบิวไม่ถึงเพิ่งบิวไปเพียงเดียวเองต้องบิวสักพักหนึ่งถึงจะขึ้น
เอาไปนั่งคุยด้วยกันนะโอเคงั้นนี่ยาย่าใช่ไหมครับ
ครับผม
ยาย่าอุรัสยาใช่ไหม
ครับผม
ยาย่าตูเล่
ยาตุเล่
อ่าฮะ
ที่เคยเอายาย่าคือมาบ่อยแล้ว
ครับผม
โอ้ สงกรานต์มาเที่ยวใช่ไหม
มาเที่ยวมาในฐานะนักท่องเที่ยว
มาเยี่ยมมาเยือนหาลูกพี่เนาะ
ครับ
เอ้ามาเข้าเรื่อง
ครับ
ต่อเก่ง
เดี๋ยวให้ดูสภาพนักท่องเที่ยวก่อน
ครับผม
ดูสภาพนักท่องเที่ยว งานเยอะมาช่วยพี่เขามาเที่ยวหาพี่เขาช่วยเขา
พี่เก่ง
อืม
ลงนั่งข้างล่างเดี๋ยวผมว่าผม
หักมันไหนลงหัก
ไม่หักไม่หักไม่
ป้าหัก
ได้อยู่ได้อยู่
หักได้
ได้ได้ได้
เอาเป็นไงคุยกันหน่อยเก่งครับ
ครับผมว่าไงครับ
งั้นก็สวัสดีพี่เก่งอย่างเป็นทางการนะครับผม
ครับผม
ครับ
พี่เก่งมาอยู่ที่สายงานสายนี้ ของพี่จอนนี่ได้กี่วันนะครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
หนึ่งเนาะ
ครับ
เจ๋วครับ
พี่เก่งทำหน้าที่อะไรครับ
ตอนนี้ก็ดูแลเรื่องต้นไม้นะครับแล้วก็
ต้นไม้
อุปกรณ์หลายอย่างครับที่ทางช่างเขา
เฝ้าด้วย
อ๋อ
เฝ้าดูแลด้วยครับ
พูด
เป็นยามด้วย
ง่ายๆคือ
ยามด้วย
พูดง่ายๆคือ กลางวันตอนเช้าตอนเย็นนี้เป็นคนสวน
ครับผม
ตกเย็นมา
เป็นยามครับ
ตกเย็นมาเป็น FC ของลำนูน
เวลาเป็น
ใช่ใช่ใช่
เลยมั้ง ยาม
เป็นยาม
ยามครับ
แล้ว
FC ลำนูน FC อาภาพรนครสวรรค์น้องนอนไม่หลับ
นอนหลับอยู่ไม่ใช่โต๊ะครับ
หลับหลับหลับ
หลับ
4-5 ทุ่ม
แต่ว่าอย่าเป็น FC ของคุณพจน์อานนท์นะพี่
เป็นไง พุทธ
พจมานสว่างคาตา
สว่างคาตา ไม่ใช่
ไม่เอาไม่เอา
เออ ไม่เอามาอุบลหลายวันแล้ว โสดมาใช่ไหม
สดครับสดสด
เจอสาวแถวนี้ยัง
ยังเลยครับ
เล็งไว้ยัง
ยังไม่เห็นใครเลยครับตอนนี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวหน้านะ
แม่ไม้
เราจีบดู
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอของตุ้ง
แม่ห้างแม่ไม้อะไรเจอไหมยัง
ครับ
แฟนโต้งเองร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แฟนโต้ร้านเตี๋ยวน่ะ
อ่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ไง
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวไหนฮะ
นี่ไง
นี่ไง ที่ต้องบอกผมอยู่ตรงนี้
เออ
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไปกินกันนะน้องตอมแตมน่ะ
จำได้ไหม
โอ้ยไม่ใช่
แฟนพี่คิง
ไม่คนละก๋วยเตี๋ยวพี่ก๋วยเตี๋ยวนี่อีกนี่พี่โต้งก็เล็งๆเหมือนกัน
ไหนก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอ่ะ
มาใหม่เหรอ
ก็เห็นว่าพี่โต้งว่า
ร้านเดียวกันแหละเราไปกินกัน ยะไม่เคยไปกินอ่ะ
ไม่
ฝั่งนู้นน่ะตรงกลางบ้านนู้นน่ะ
เออพี่โต้งชี้ดูแล้วเมื่อกี้นี่
ยะไม่เคยไปกิน
แต่พี่โต้งชี้ดูแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละแฟนโต้ง
กระเทย
เออนั่นแหละนี่แหละพี่โต้งจ้องละ
ฮะ มีด้วยเหรอ
เอามาเข้าสาระเรามา
เอาพี่ไม่เอาเสร็จผมนะ
ครับผม
เป็นไง
อ๋อ
คุย
สบายดีครับ
สบายดีเนาะ
ครับผม
ครับผม
ที่อยู่ที่กิน
โอ้
แต่
พี่
นอนยังไง
ลูกพี่เตรียม
นอนเต็นท์
ช่วง
ช่วงนี้ยังนอนเต็นท์อยู่ครับ
นอนเต็นท์นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
ช่วงแรกๆนี่อาจจะทรหดหน่อยครับอาจจะ
ถูกผักเนาะ ครับ เรามาช่วงบุกเบิก
มีความยากลำบากนิดนึง
กำลังอยู่ช่วงการก่อสร้าง
แต่ถ้
ครับ
าทุกอย่างเข้าที่แล้ว มันจะหายไปเลยความลำบาก จะเริ่ม พูดง่ายๆคือสบายขึ้นกว่าเดิม การอยู่การกินการนอน นะฮะ
ที่ปลายหนาวไหม
เย็นครับช่วงนี้เย็นครับ
เย็น อุบลมาอุบลเป็นไง
ตับแตก
ร้อน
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 เนาะคนเหนือเคยอยู่อากาศเย็นมาอยู่อุบลร้อนนะ
ร้อนไปหน่อยครับครับ ครับ
อาหารเป็นไง
อาหารก็ โอเคครับผม
กินได้ไหม
พอกินได้
กินได้ครับ
แซ่บอยู่ไหม
แซ่บแซ่บ
เมื่อวานกินลาบเป็ดอุบล
ลาบเป็ด อร่อยครับแซ่บดีครับ
อร่อยเนาะ
ครับ
ลาบเป็ด
พูดเก่งเอ้ยพูดเหนือไหม
พูดเหนือ
พูดลองอู้เหนือให้ท่านหน่อยดิ อู้เหนือเลยใช่ไหม
โอ้ยลาบเป็ด เมื่อวาน ลำแต่ลำว่าครับ
เฮ้ยนี่แหละ เอออู้
เวลาเราคุยคนเดียวสำเนียงเราไม่ค่อยออกเนาะ
เออ
อ่า
ไม่
จริงนะ
ใช่ใช่ใช่
เอายะพูดอุดิตพูดเหนือได้ไหม
ไม่ผมพูดไทยแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่ไหม
บอกไม่รู้เวลา
ทำไมอุดิตไม่พูดเหนือเหรอ
เหนือ
บางพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ไหม
เหนือตอนอะไรตอน
ตอน
นี่ทองแสนขันน่ะ
เหนือตอนล่าง
เขาเรียกว่าเหนือตอนล่างป่ะ
ล่างนะตอนล่างเนาะ
เหนือตอนล่าง
ไม่รู้
อ่า
อุดิต
แถวแถว
เหนือตอนล่าง
สุพรรณมานี่เหนือตอนล่างหมดแล้วมั้ง
เหนือตอนล่างเนาะเรียกนะ
แต่อุดิตก็เริ่มเหนือแล้ว
สุพรรณภาคกลางไม่ใช่เหรอพี่
เออ
สุพรรณภาคกลาง
ภาคกลางเนาะ
ปานกลาง <coughs> วันนี้จะคุยไม่ค่อยเก่งอารมณ์มันยังไม่บิ้ว
ยังไม่บิ้วครับยาย่าวันนี้พูดน้อยว่ายาย่ามารอบนี้เอายาย่าให้คุยหน่อย
แต่ตอนเย็นมีโอกาสจะได้ถ่ายคลิป
มาทำไมทำไม
มาเที่ยวเล่นหาพี่เขาเฉยพอดีหยุดยาว
หยุดยาว
ครับหยุดเป็นอาทิตย์
ปีใหม่ก็มาเนาะ
ครับถ้าเกิดมีโอกาสหยุดยาวก็จะมาหาแกเรื่องนี้แหละ
ก็ถือว่ามาเพราะว่าเรานั่นกันเนาะมาช่วยงานแกบ้างเนาะ
เคยครับเคยอยู่เคยกินด้วยกันได้คิดถึงก็มาช่วยงานนี้แหละ
เพราะว่าแกก็ฝากงานให้วันนั้นที่หลายคนจำได้เนาะยาย่าที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ ครับ
มาจากนู่นแล้วแกก็ฝากงานให้ได้งานอู่สีที่มุกดาหาร
ครับ
ตอนนี้ทำงานมุกดาหารไหม
ตอนนี้ย้ายมา ม่วง30
ม่วง30เหรอ
ฮะ
อุบล
อืม
ตั้งใจคือว่าตั้งใจ
ยาย่าย้ายมาอยู่อุบลแล้วฮะ
ครับตั้งใจเลยว่าฝักไฟคือว่า
เออถูกต้องบน
มาแหละ
ต่อไป
มาอยู่อุบลนานหรือยัง
ใกล้ๆม่วง30
2 เดือนได้แล้ว
2 เดือนแล้ว
อืม
ครับประมาณ
อ่า
เท่าแก่เดียวกันไหมครับ
ไม่ถ้าแก่คนเขาว่าขั้นแรกเขาก็จะให้ไปอยู่กับน้องแกที่อู่ตอในอำนาจแต่เพราะใจเรายังไม่อยากอยู่กับอำนาจ
เปลี่ยนใหม่ อ่า
อ๋อ
ก็เลย ไม่ใช่ที่จังหวัดอำนาจเลยมาเป็นที่อุบลแทน
อ่า
อยู่บนแล้วนะใกล้ๆ
นะ
อยู่
คนละ
ครับ
บนอำเภอม่วง
อำเภอกัน
ม่วง
ในตัวอำเภอ
อยู่ตรงไอ้ตีกับไอ้สวนผักออร์แกนิกอะ
อืม
ไอ้สวนผักโรงงานผักออร์แกนิกอะไร
ครับ
อ่า โอเค มาเดี๋ยวให้เก่งพาไปดูที่นอนเป็นไงนอนไหนอะไรยังไงกลัวปะ
ไปแนะนำ FC หน่อยฮะที่อยู่ที่กินที่นอน
โอ้ยเป็นไง โอเคเนาะมาอยู่นี่ไม่ลำบากนะ
ไม่ลำบากครับ
นี่ไงเต็นท์นี่จัดให้ครับ
มีเต็นท์
พี่นี่จัดเต็นท์ให้แล้ว ไอ้ที่นอนซื้อมาให้ใหม่พี่นี่ซื้อมาให้เนาะ
ครับผม นี่นะครับ
พี่นี่ก็ซื้อที่นอนให้ครับ โอ้โห พาสาวมาซี่ได้สบายเลยนิ่มๆที่นอน
ฮะ
พาสาวซี่ได้เลยโต้ง
อย่าพูดแบบนั้นพี่มันไม่สุภาพ
อุ้ยพี่เก็บเกงในหน่อยนะ
ไหน
ไหนดูดิ
ไม่มี
กางเกงในผู้หญิงปะเนี่ย ฮะ กางเกงในผู้หญิงโอเคครับมาละที่นอนก็ดูดีนะ
โอเคครับ
ไหนครัวทำไงกับข้าวอ๋อนี่ใช่ไหมครับเครื่องครัว โอเค นอนนี่ครับต่อยาง อ่ะ โอเคงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ เรา อ่ะโต้ปิดคลิปหน่อย
เอาโต้
ครับผม ขอบคุณ FC โอเล่ ME2 มากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของ โอเล่ ME2
โอเค
สำหรับวันนี้นะครับผม พี่โอเล่ พี่เก่ง
อย่า
ยาย่า โต้ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม
เก่งฝากหน่อย
ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ